โอเคผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมก็ มาวันนี้จะมาจัดโปรโมชั่นคูณ2สักหน่อยครับผมจัดไปสัก300นะ วันนี้ก็ได้คูณ2มา500 50 100แล้วก็150นะครับ รวมๆก็จะเป็น30 42 52เหรียญนะครับวันนี้ ผมได้เติมไปแล้ว300เมื่อกี้มาทำการแลกเชลมาเลยครับผม โอเคผมทุกคนก็เข้ามากันในเกมเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้เล่นในโน้ตบุ๊กนะไม่ใช่คอมนะหน้าจออาจจะดูเล็กไปหน่อยนะครับ โน้ตบุ๊กก็ไม่ได้เครื่องใหญ่อะไรมากมายครับมารับ มาดูนะผมวันนี้มีตังค์อยู่ 1,300M นะครับมาดูนะผมว่าเราจะได้ถึง 3,000M หรือเปล่านะอันนี้รวมปุ๊บขายหมดแล้วนะถ้าขายออกปุ๊บเราได้ตังค์มารวมๆ 3,000M เนี่ยถือว่า ใช้ได้เลยนะครับ เปิดไปการ์ด BP ได้ตังค์มาเยอะอยู่นะเมื่อกี้ ขอเปิดไอ้พวกนี้แล้วกันอันอื่นค่อยเปิด ตอนนี้ได้ตังค์มาประมาณ 400M นะครับ มา เรื่องเหมือนที่แพ็ค UP 10 ชิ้นเลยนะครับ เดี๋ยวเก็บ UP ไว้ ค่อยเปิดแล้วกัน เดี๋ยวเปิดUCL ก่อนแล้วกันเมื่อกี้ เอ้าเหี้ยเอาเปิด1ชิ้นเอากดผิด <laughs> ไอสัตว์ดาวิดหลุยเดี๋ยวไม่ใช่แล้วเนี่ย UCL ก่อนแล้วกัน ไปครับ10ชิ้นพอดีเป๊ะๆ ผมว่าไม่น่าคุ้มนะน่าจะไปลุ้นกันที่บวก7นะครับผมไลม์ซิกครับผม LM ใครไม่รู้เหมือนกันครับตัวนี้ ในรูปหัวโล้นไหม <laughs> ในนี้มีผมอะไรวะนะ ว่าไม่น่าถึง 3,000M นะ เอาจริงๆ คือลุ้นให้ถึง 3,000M นี้ยากมากครับผมทุกคน โอ้เติมเยอะเลยนะครับวันก่อนเติมไป500แล้ววันนี้เติมอีก600แล้วก็มาจัดอีก300เย็ดต่อกันเลยนะเนี่ย เน็ตร้านแม่งโคตรถูก กิจกรรมเนี่ยเติม 2,000 หน่อๆนะน่าจะคุ้มนะ 2,000 ทีเดียวเลยนะครับน่าจะคุ้มนะ มูราต้าสตัด100เลยนะครับ เรื่อยๆครับ มา ต่อเลย ปาร์คจีซุงมานี่กูเฮเลยนะเนี่ยร้องลั่นเลยตอนนี้ สามทุ่ม52ครับผม UP มาครับ ซัวเรสเหรอไม่ใช่ไอ้เหี้ยเอ้ยเห็นฟันเย็นๆมัน <laughs> กับเขาเมื่อกี้นึกว่าซัวเรสสัตว์ไข่วะนะ เบนทันครัว อ่านผิดขออภัยนะทุกคน เดมเบเล่ชาคิลี่โรเซลโซ เอลิก ไข่วะนะ <laughs> 2ชิ้นเปิดไป เฮ้ยทำไมมันช้าๆวะ ฮะ UP ป่ะนี่ กัวลาโดอ้าว20 UCL ได้อยู่ 80M ครับ โอ้โหมันไม่ค่อยมีการไฮไลท์อ่ะทุกคน เอาตรงนะไม่ค่อยมีการไฮไลท์เลยเติมประมาณ 2,000 ขึ้นไปน่าจะไฮไลท์น่าจะเยอะนะ2,000 ขึ้นไปโอ้โหเยี่ยเดินมาแต่ไกลเลย เจ้ากันเซโล เดี๋ยวเก็บพวกลุ้นบวก5ไปทีหลัง2ชิ้น20 UCL UP วิ่งมาครับผมเบอร์4ใครวะ ซูโบติกแน่นอนตรงผมแบบนี้แต่99ผม 50M นักเตะช่วงนี้ก็ราคาลดเยอะเลยนะครับ UP เนี่ยเอ้ย99 2ตัวเลยนะ1ชิ้นเฮียเหลืออย่างละ1ชิ้นแล้วตอนนี้ โอ้ยังไม่มีตัวละ 100M มาเลยนะ <laughs> ยังไม่มีตัวละ 100M มาเลยนะ โอ้โหประตู โอ้โห BOE ด้วย สวยบอกเลยโคตรสวย พิกฟอร์ด 100M มาครับผมพูดถึงก็มาเลยครับ จอแดนพิกฟอร์ดครับ อ่ะลุ้นบวก5ก่อนแล้วกัน3 ถึง 5ครับ ขอ5มาครับผม GM มาไม่มีไฮไลท์แล้ว300บาทนี้จะไม่ได้อะไรจริงหรอวะนี่เพื่อน <laughs> ไม่ได้อะไรจริงหรอ300บาทกูเนี่ยไอ้เหี้ยเอ้ย MC
In their tongue is Dovahkiin,
เปิดตี บว
Dragonborn.
ก5ไอ้เหี้ยเฮ้ย3,600 3,600เย็ดเข้เฮ้ยได้เฮ้ยผมว่าได้นะทุกคนเดี๋ยวขอแคปหน้าจอแป๊บ เฮ้ยผมว่าได้นะ เฮ้ยถ้าออก 3,600 แบบนี้ได้นะถ้ามันออก 1,000ขึ้นไปนี้ถือว่าคุ้มแล้วนะครับ ขายออกนี้น่าจะคุ้มแล้วนะครับ เปิดตีครับ stat 105เลยนะครับ ถ้าพวกยูทูบเบอร์ช่องใหญ่ๆนี่น่าจะเป็นอะไรตีบวกชั้นยอดเลยแต่สำหรับผมขายทำทีมครับ stat 90ครับผมลุ้นปีเก่าเนาะ5 ถึง 7ครับมา ขอบวก7แล้วกันจะได้มีไฮไลท์ตีบวก8ต่อครับ ปีฮอตสวย สักลายแบบนี้ใครวะเอเดนฮาซาบวก7 8,900เย็ดเค เฮ้ย what the fuck อ๋อบ้าไปแล้วบ้าไปแล้วดีใจเสียงดังไม่ได้ครับผมทุกคนมันดึกแล้วมันดึกแล้ว4 ทุ่มแล้วเชี่ย เสียงดังไม่ได้เก็บอาการหน่อยเฮ้ยเชี่ยอาซา เฮ้ยนี่แฟนมาดริดเหมือนกันนะแต่เทไปทางเลสเตอร์มากกว่าตอนนี้กำลังลุ้นอยู่เลสเตอร์เนี่ยช่วงนี้ว่าจะได้ไปUCL หรือเปล่านะครับ ก็ต้องรอลุ้นให้ ลิเวอร์พูลแพ้นะครับผม <laughs> เพราะว่าลูกได้เสียลิเวอร์พูลนี่ห่างประมาณ4ลูกนะถ้าจำไม่ผิดนะ ลิเวอร์พูลลูกได้เสียดีกว่า4ลูกเลยนะครับคะแนนเท่ากันนะครับตอนนี้เหลือทีมละ1นัดอะเลสเตอร์เจอสเปอร์แต่ไม่รู้ว่าลิเวอร์พูลเจอทีมอะไรนะครับผมก็ใครที่เป็นแฟนเลสเตอร์ก็เอาใจช่วยเลสเตอร์ครับผมคอมเมนต์กันได้ครับผมว่าเลสเตอร์เนี่ยจะได้ไปยูฟ่าหรือเปล่าอ่ะ ครับผมคลิปทุกคน อ่ะสรุปกันว่าได้มากี่ M นะครับผม ได้มาประมาณ 13,000 M นะครับผมทุกคน โอ้โห ไม่รู้ว่าจะขายออกหรือเปล่านะเอเดนอาซาเนี่ย มีคนตั้งบวก6 3,000 M เลยนะครับ โอ้โห โอเคไม่น่าจะขายออกครับผมว่าเดี๋ยวผมจะลองตั้งขายดูนะครับ ใครที่อยากได้ก็เดี๋ยวผมขายเลยแล้วกัน ขายต่ำสุดเลย 8,000 M นะครับ รวมๆถ้าขาย 8,000 M ก็จะได้ประมาณหมื่นประมาณ 12,000 แหละ ประมาณ 12,000 M ได้อยู่นะครับ เหี้ยเปิดตีก็ไม่ได้นะ ประมาณ 10,000 M เนาะๆแหละ ขายไปครับผมทุกคน ใครที่ อยากได้เอเดนอาซาก็ <laughs> ซื้อได้นะครับ ฝากช่วยซื้อด้วยแล้วกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องมีประมาณนี้แหละ <laughs> มันไม่น่ามีอะไรยาวนะ กิจกรรม 300 บาทได้มา 10,000 M ผมว่าคุ้มนะ ขายออกนอกๆก็จะได้ประมาณ 6-7,000 M อ่ะ สุดๆละ 6-7,000 M ประมาณนี้แหละ นะครับผม ทุกคนก็ช่วยกด Subscribe แล้วก็กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับผมสำหรับคลิปหน้าจะเป็นคลิปเกี่ยวกับอะไรก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ไอ้เหี้ยพูดเหมือนเดิมวกไปวนมาเวียนมาไอ้เหี้ยเวียนหัวแล้วกู <laughs> ฝากด้วยทุกคน ในคลิปนี้ต้องลากันไปก่อนครับผมบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ